แค่ฟังน้ำจิ้มนะฮะ น้ำจิ้มแซ่บที่เขาบอกว่า
ท่านมีอะไรใหม่ๆในงานของท่านอยู่ตลอดเวลา
โคตรภูมิใจในความเป็นไทยสุดๆ
พูดเองก็ขนลุกเองนะฮะ
คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะสามารถไปได้มากขนาดนี้
มันเพราะมากน้ำตาไหลมาแล้วอะ
Very beautiful and really fantastic. Yes.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรวมทั้งพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็น้องๆสื่อมวลชนด้วยนะคะเข้าสู่งานที่แสนพิเศษของคนไทยทุกคนในวันนี้นะคะนั่นก็คือการแถลงข่าวทัวร์คอนเสิร์ต Siam Sonata Musical Tour Through Thailand 2025 by Nat Yontararak ค่ะวันนี้ดิฉันลอร่า สจิธรวัฒนกุลนะคะก็ขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนของทุกๆท่านในการที่จะร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ในนามของกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยเป็นผู้สนับสนุนโครงการนี้นะคะเรารู้สึกภาคภูมิใจมากและเชื่อมั่นเหลือเกินว่า Siam Sonata จะไม่ใช่บทเพลงที่เราจะได้ยินได้ฟังด้วยความไพเราะแต่มันคือการแสดงพลังศิลปะร่วมสมัยที่จะเปล่งประกายบนเวทีของนานาชาติอย่างสง่างามค่ะขอบคุณ
กระทรวงการต่างประเทศก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สนับสนุนคุณนัท ในการแสดงครั้งนี้และเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ด้านวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของไทยขอบคุณ
บริษัทระบบคู่นะครับมีความยินดีที่จะเป็นหนึ่งพลังที่จะสนับสนุนอาจารย์นัทเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยไปกับดนตรีคือ Piano ไปด้วยเช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้หลายๆท่านนะคะคงจะอยากจะทราบแล้วนะคะว่าที่มาที่ไปของงานในวันนี้เป็นอย่างไรนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับ VTR ได้เลยค่ะเชิญชมค่ะ
สวัสดีครับ ผม Nat Yontararak Siam Sonata เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นถวายในหลวงร.9 เมื่อ 23 ปีที่แล้ว เป็นเพลงที่ผมเอาเอกลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมไทย4ภาคที่ผมประทับใจ มาถ่ายทอดเล่าความในรูปแบบดนตรีคลาสสิก ให้ผู้ฟังได้สัมผัสถึงความสวยงามของประเทศของเรา เหมือนได้เดินทางมาเที่ยวด้วยตัวเอง เพลงชุดนี้ผมแสดงมาแล้วกว่า 102 รอบใน 16 ประเทศทั่วโลก ทุกครั้งที่ผมเล่น ผมเล่นด้วยความภูมิใจ ภูมิใจในความเป็นไทยที่สอดแทรกลงไปในเนื้อหา ภูมิใจที่ผู้ฟังต่างชาติเขาสัมผัสได้ถึงความงามของประเทศไทย และยกย่องความเป็นไทยที่สอดแทรกเอาไว้ในดนตรี มีผู้ชมท่านหนึ่งเคยพูดว่า เมืองไทยของคุณสวยมาก ถ้าฉันเลือกได้ ฉันจะขอไปตายที่ประเทศของคุณ และนี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ค่ะและนั่นก็คือ ที่มาที่ไปนะคะของงานในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับศิลปินตัวจริงเสียงจริงกันเลยนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณ Nat yontararak และท่านที่สองคุณพวงดวนยนตรรัตน์ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ ตะกี้ที่ได้ฟังไปแล้วนะคะว่า Siam sonata เนี่ยได้มีการแต่งขึ้นนะคะ อันนี้ถามตรงๆเลยค่ะ ตามสคริปต์เลยนะคะ <laughs> ว่าแต่งเองหรือว่ามีคนว่าจ้างมาคะ
อ๋อแต่งเองครับแต่งขึ้นมาเพราะว่าอยากจะให้ ดนตรีพื้นบ้านของเราเนี่ย มาอยู่บน Piano จริงๆแล้ว ดนตรีที่มาจากพื้นบ้านเนี่ยเป็นดนตรีที่ได้รับการ ผ่านกาลเวลามันพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นของที่เป็นจิตวิญญาณของแต่ละภาคแล้วก็แต่ละภาคนี่มีอัตลักษณ์แล้วก็จิตวิญญาณที่ต่างไป แล้วก็เหมาะพอดีเลยกับ ดนตรีที่จะเรียกว่าโซนาต้าเนี่ยมันมี4ท่อนพอดีนะครับแล้วก็มี4ภาคแล้วก็จับมาใส่ได้ไงภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ซึ่งแต่ละภาคเนี่ยก็มีความ อารมณ์ต่างกัน ก็เหมาะกันกับที่จะมารวมกันอยู่ในโซนาต้าซึ่งเป็นเพลงใหญ่ซึ่งมีครบรส
ค่ะ ตัวอย่างของเพลงในแต่ละภาคเช่นเพลงอะไรบ้างคะ
เช่นภาคกลางนี่ใช้เพลงเกี่ยวข้าวนะครับเพราะเราปลูกข้าวกันเยอะในภาคกลางใช่ไหมครับเป็นเพลงเกี่ยวข้าว ภาคอีสานนี่คนอีสานเป็นคนสนุกสนานนะครับก็ใช้เพลงเต้ยสามจังหวะซึ่ง เรียนเสียงแคนผมใช้ Piano นี่เรียนเสียงแคนเลยแล้วก็ทางภาคเหนือเนี่ยใช้เพลงเงี้ยวลำลึกนะครับ
อะไรนะคะ
มงแสะแสะมงครับ
อ๋อ
ตัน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 ใช่
เต้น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 ว้าวเดี๋ยวต้องคอยฟังกันนะคะ ว่าจะอยู่ตรงท่อนไหนนะคะ
แล้วทางภาคใต้นี่ก็เป็นเพลงกราวตะลุงนะครับ
ค่ะ กราวตะลุง
ตึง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  นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีเพลง ปาเต๊ะ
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 ของภาคใต้เหมือนกัน
ใช่ใช่คือภาคใต้นี่มีความเข้มข้น
ค่ะ
ดนตรีก็จะมีความหนักแน่นรุนแรงกว่าก็เป็นช่วงจบก็สนุกมากนะครับ
ก็ทราบว่าก็จะมีการแสดงด้วยที่จะทำให้เห็นภาพมากขึ้นว่าตัวแทนเพลงนี้มาจากภาคไหนใช่ไหมคะด้วยการแต่งกายด้วยการร่ายรำถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ต้องหันมาถามทางพี่น้ำตาลบ้างนะคะว่าย้อนกลับไปเล่าให้เราฟังนิดนึงนะคะว่าที่มาของ Siam Sonata ในยุคก่อนๆก่อนที่จะมีครบรสขนาดนี้เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
คุณนัทแต่งเพลง Siam sonata เนี่ยปี 2002 นับตั้งแต่ปี 2002 คือทุกครั้งเนี่ยการบ้านมันจะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหรอคะ
ไปเรื่อยๆนะคะพอ Siam sonata เราก็มีความรู้สึกว่า นอกจากฟังเพลงแล้วน่าจะเห็นภาพอะไรสักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องมีรำเนาะของไทย สี่ภาคค่ะ ก็ไปกันสองคนนะคะพิธีกรก็ต้องรำด้วยค่ะ
โอ้โห ค่ะ
จนกระทั่งมาปี 2017 คราวนี้มีแดนเซอร์ตัวจริงคราวนี้รำเป็นเรื่องเป็นราวพอปี 2019 ก็มีเครื่องเคาะเข้ามา โดยบูกัชคูเชโว ซึ่งเป็นนัก percussion ยุโรปที่หลงไหลในเสียงกลองไทยเพราะฉะนั้นการบ้านมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคราวนี้เอาละ
ค่ะ
นะคะ
โจทย์ใหม่มาอีก
โจทย์ใหม่มาอีก
ค่ะ
เมืองไทยต้องการอะไรคะตอนนี้ นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
ค่ะ ที่มีคุณภาพโอขีดเส้นใต้3เส้นที่มีคุณภาพ
ต้องการ ภาพลักษณ์ที่ดีที่ยืนอย่างแข็งแรงในประชาคมโลก
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเอาเพลง Siam sonata ออกไปอย่าง เต็มภาคภูมิไปอวดเลยนะคะ ขอบพระคุณททท.และกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
ก็ทำให้เราได้เอาความแปลกใหม่เอาประเทศไทยไปให้คนเห็นตอนนี้เรามีกระทรวงวัฒนธรรมสสรมาช่วยอีกนะคะ เรามีไทยเบฟที่เชื่อในเรื่องความยั่งยืน ศิลปะวัฒนธรรมไทยคือความยั่งยืนของเราแล้วก็เรามีการบินไทยที่จะพาเราไป นะคะเพื่อให้เข้ากับโลกปัจจุบันนี้ เราจะมีการทำคอนเทนต์ประกบตามติดภารกิจในครั้งนี้เรามีคุณจีจี้
ค่ะ
Facebook นี่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณจีจี้จะเป็นคน ทำในเรื่องของคอนเทนต์ทั้งหลายเลยคือไม่ใช่แค่เราเมืองไทยแต่คนทั่วโลกก็จะเห็นได้คราวนี้การบ้านของเราหนักก็คือว่า
นั่นก็คือ
เราจะเอารูปรสกลิ่นเสียงไทย
ว้าวอยากฟังคำเฉลยแล้วค่ะว่าคืออะไร
ไปด้วย และ เอาวิถีชีวิตไทยไปอวดอันนี้
ค่ะ
keyword ขออ่านเลย
ค่ะ
รูปคราวนี้ขอบคุณครูปานสมนึกคลังนอกนะคะ เอาน้องโคคูนค่ะไปด้วยคุณจอยขอบคุณมากเลยโคคูนของ Siam sonata
ปรบมือค่ะ Amazing นะคะ
รส ก็คือ มาม่าคัพเวอร์ชัน Siam sonata
ว้าว
มาประเทศสยาม มาประเทศสยามมาประเทศไทย ทุกคนก็ต้องมีมาม่านะคะ
เราต้มยำกุ้ง
เดินทางก็ต้องไปเอามาม่าไปด้วยหลังจากทานแล้ว เราก็ต้องแปรงฟันนะคะ ดอกบัวคู่เอา ตัวท็อปเลยตรงนี้สีม่วงที่ใช้อย่างสบายใจเอาไปด้วย แล้ว กลิ่นนะคะ กลิ่นคือ fragrance ไทย ดิวาน่าจะทำกลิ่น Siam sonata
ว้าวขอเสียงปรบมือค่ะ
สิ่งที่เราฝันก็คือว่าเมื่อคนเดินเข้าไปในยุโรป มันเป็นที่ปิดใช่ไหมคะ คนเข้ามาจะได้กลิ่น
อะไรเนี่ย
มันเป็นกลิ่นที่ไม่ใช่เป็นกลิ่นที่ได้กลิ่นที่ยุโรป มันต้องเป็นกลิ่นไทยนะคะ เสร็จแล้วเสียง มี Piano ตอนนี้มี percussion Siam sonata จะมี percussion ทั้ง 4 ภาค wrap up ทุกอย่างรูปรสกลิ่นเสียงปิดที่สุขภาพที่ดี กับ Apex ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเอาแบรนด์ไทยไปสู่ ประชาคมโลก
ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ อันนี้รวมตัวกันเหนียวแน่นแบบนี้ขอให้แฮชแท็กนะคะ #ทีมไทยแลนด์ ค่ะ
ค่ะนะคะเป็นทีมไทยแลนด์มีอีกท่านหนึ่ง SVOA เนี่ยต้องดูแล้วก็บอกว่าต้องขอบคุณ Epson ค่ะ วันนี้แม้กระทั่งกระเป๋าท่านทั้งหลายอย่าลืมลงไปข้างล่างนะคะ มีน้องโคคูนแปะติดกระเป๋าชื่อ Siam sonata นะคะ Epson ช่วยทำให้สวยงามเลยค่ะ
นะคะ เห็นบอกว่าในครั้งนี้นะคะจะมีบทเพลงใหม่ที่จะเปิดตัวด้วย
ครับ ผมเพิ่งแต่งเพลงเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับชื่อเพลง Nora Fantasy นะครับ
Nora Fantasy
ซึ่งว่าโนรานี่เป็นศิลปะที่ได้รับการ ยอมรับจาก ยูเนสโกเร็วๆนี้เองครับ แล้วผมก็มีแรงบันดาลใจอยากจะทำเพลงนี้ เพราะว่า เริ่มต้นการไปแสดงที่ปารีสเนี่ยเราอยากจะแสดง เพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วก็เพลงนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณอลิซาเบธซาน่านะครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนะคะ
ซึ่งท่านได้ทำโรงเรียนที่กระบี่ช่วยเด็กกำพร้ามา 20 ปี ผมก็อยากมอบอันนี้เป็นของขวัญให้ท่าน
ค่ะ
นับตั้งแต่สึนามิค่ะ ท่านเอาครอบครัวฝรั่งเศส 200 กว่าครอบครัวมาอุปถัมภ์เด็กกำพร้าไทย อันนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะไปบอกครอบครัวฝรั่งเศสว่าเราขอบคุณในน้ำใจไมตรี ขอบคุณในมิตรภาพ
นั่นเป็นที่มาว่าทำไมปีนี้ถึงจะต้องมีปักหมุดที่ปารีสด้วย
ใช่ก็การแสดงที่ปารีสเนี่ยผมต้องขอขอบคุณคุณปียชัดนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งได้เป็นผู้ที่ทำให้เรามีโอกาสที่แสดงที่มิวสิกเม
<laughs>
นะ อันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าการแสดงที่นี่ เป็นการแสดงที่เขานำเสนอคนไทยเป็นครั้งแรก
ช่วยลงรายละเอียดนิดนึงนะคะว่าเราจะมีคอนเสิร์ตแรกที่ไหนแล้วก็ที่2ที่3เรียนเชิญค่ะ
เราจะแสดงด้วยกัน4รอบนะคะครั้งนี้รอบที่1คือที่นี่ณศาลาสุทธสิริโสภาของเราวันอาทิตย์ที่21กันยายนนะคะเวลาบ่าย4โมง เสร็จแล้วเราแพ็คกระเป๋าขึ้นการบินไทยไปที่บูดาเปสต์แล้วเราจะแสดงที่นั่นวันที่25กันยายน จากบูดาเปสต์เราจะไปแสดงที่เวียนนาวันที่30กันยายนที่แอร์บาซาแล้วก็ต่อเลยพอแสดงเสร็จวันที่1บินเข้าปารีสเลยค่ะเพราะว่ามีแสดงที่มูเซกิเน่วันที่3ตุลาคม เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายสามารถจะติดตามได้นะคะจากเพจ Nat Yontararak เพจศาลาสุนทรสิริโสภา YouTube Facebook และเพจ Fierce Life by Gigi
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยากจะขออนุญาตนะคะได้พูดถึงการแสดงอีกสักนิดหนึ่งนะคะว่ามีให้โชว์นิดนึงไหมคะ
นิดนึงค่ะวันนี้นะคะเราจะให้ท่านได้สัมผัสนิดหน่อยกับ Siam sonata ใน
ท่อนภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ภาค
ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านและทีมงานด้วยค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างของภาคเหนือนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินของเราทั้งสองท่านค่ะ
นี่เป็นลูกเขยนะครับ
Siam sonata เนี่ยผมเล่นมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มี percussion มีปีที่แล้วเราลองทำ movement นี่แหละครับอีสานแล้วก็ประสบความสำเร็จดีมากก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้ทั้งหมด แล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งมาก เพราะว่าเขียน Piano ไปเนี่ยมันก็เต็มอยู่แล้วนะครับไม่มีรูไม่มีช่องที่จะใส่ได้แต่ว่าเขาหาเจอครับ
ก็ยากยากครับ ยากยากมากครับ
ยากมากเลยครับ แต่คุณทำได้นะครับ
ค่ะ และนี่ก็คือ Mr. Łukasz Kuszedbo นะคะ Please introduce yourself and maybe you can speak Thai to say hello and welcome.
ได้ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ผมชอบเล่นดนตรีไทยเพราะว่า สนุกสนุกดีครับ กับ ยากด้วยครับ ทุกคนครับ มาดู การแสดงครั้งแรก Siam sonata วันที่21กันยายนนี้ครับหน้าบ้านไม่ใช่หน้าบ้าน ที่ศาลาสุดาสิริโสภาครับ ได้ซื้อ ตั๋ว ที่ Ticket Melon ครับ
มีคนช่วยขายตั๋วแล้วนะครับ
ค่ะ มีคนช่วยขายตั๋วแล้วนะคะ ค่ะสนใจซื้อตั๋วได้ที่ Ticket Melon ใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันที่
ใช่ครับ
21 กันยายนนี้
ครับ
นะคะ
ถ้าอยากตามไปดูที่อื่นก็เชิญนะครับไปการบินไทยได้ครับ
มีรอบเดียว อ๋อค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตนะคะสองท่านยืนอยู่คงจะเหงานิดนึงนะคะ เราจะเข้าสู่ช่วงของการถ่ายภาพนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะว่ารับรองว่าอาจารย์นัทจะไม่ทำอะไรซ้ำแน่นอนนะคะ ค่ะระหว่างที่ถ่ายภาพนะคะดิฉันขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้สนับสนุนงานในครั้งนี้อีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท Amazing Thailand สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม กองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน บริษัทดอกบัวคู่จำกัด บริษัทไทย President Foods จำกัดมหาชน หอการค้าไทยฮังการี Apex Nirvana บริษัท SPOA และบริษัทไทยคูนค่ะ ค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณบรรดาแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะสื่อมวลชนแล้วก็เซเลบริตี้ทุกท่านนะคะ
เป็นอะไรที่แค่ฟัง
Je dis,
น้ำจิ้มนะฮะ
on organise le cocktail avant, mais on s'arrangera pour
น้ำจิ้มแซ่บที่ เขาบอกว่า คือประทับใจมากๆเลยแล้ว
contacter. On est en train de réfléchir justement comment on fait pour contacter les membres de l'association et les amis de l'association
เราเป็นในความ เป็นคนไทยอ่ะเรารู้สึก ว่า ดนตรีของพี่นัทเนี่ยการเล่นดนตรีของท่านเนี่ย มันสามารถ ที่เข้าไป
pour venir au cocktail à 20h15.
สัมผัสได้ถึงวัฒนธรรมทั้งสี่ภาคของคนไทย แล้วก็มีความภาคภูมิใจไทยที่
Voilà.
ต่างชาติเขาก็ประทับใจด้วยและเราได้นำสิ่งนี้ไปให้เขารู้ว่า
Vous aussi,
มีสิ่งดีๆมากมาย
bon bagage,
เขาสัมผัสทั้งรสรูปกลิ่นเสียง สัมผัสได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่มาถือว่าโชคดีมากๆเลยและอยู่เบื้องหลังเรานะกับลูกเขย
ว่าชื่นชมคุณนัทมาตั้งแต่ท่านยังเป็นหนุ่มๆนะคะตอนรู้จักกันท่านก็ระดับโลกแล้วนะแต่ตอนนี้ท่านไปโอ้โหไม่รู้ไหนๆล่ะท่านมีอะไรใหม่ๆในงานของท่านอยู่ตลอดเวลา
มันมีที่มาที่ไปมี history แล้วขนาดคนไทยเองยังรู้สึกขนลุกและประทับใจคิดว่าถ้าเอาไปโชว์ต่างชาติ โอ้โห โคตรภูมิใจในความเป็นไทยสุดๆ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ Siam Sonata ให้เราได้มีโอกาสทำงานที่บำรุงจิตใจ แล้วก็ผมเชื่อว่าการทำงานครั้งนี้จะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยมาก ในเชิงศิลปะวัฒนธรรมของคนไทย ผมพูดเองก็ขนลุกเองนะฮะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวเองเคยดูแล้ว เมื่อปี 2017 จากที่มันสมบูรณ์มากอยู่แล้วว่ามันไปสุดได้อีกแบบเราไม่คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะสามารถไปได้มากขนาดนี้อีกอะค่ะสนุกมากเลยค่ะ
ครูบันอยากให้คนรู้สึกถึงเพลงที่อาจารย์นัทเนี่ย สื่อออกมาแล้วเล่นให้เราฟัง มันเพราะมาก นี่เคยมานั่งฟังแบบน้ำตาไหลมาแล้วอ่ะ
รู้สึกว่าอาจารย์จะสามารถเป็นตัวแทนของคนไทยนะคะ ที่จะสามารถไปแสดงวัฒนธรรมไทยให้ระดับนานาชาติได้เห็น Amazing Thailand ของเรานะคะ ได้มีโอกาสไปเชิญชวน นานาชาติมาเที่ยวประเทศไทย แล้วก็สนับสนุนดนตรีไทยค่ะ
How do you like?
The second piece was fantastic, very, very dynamic, very punchy, but also very beautiful and very refined. Yeah, I wish there was more music because it was really fantastic. Yeah, สวย
สวยมากค่ะ
สวยน่ารัก
สวยน่ารัก
21
21 กันยายนนะคะซื้อบัตรกันได้
เลยแสดงที่นี่ห้องนี้เลยนะฮะเจอกัน
นี่คนอื่นเขาจะได้กระเป๋าแบบนี้ไหม
ใช่ Exclusive สุด
จริงเหรอ Exclusive เฉพาะวันนี้เหรอ
เฉพาะวันนี้แล้วก็วันคอนเสิร์ต
ตอนไปยุโรปฝากจี้ถ่ายทอดทุกมุมทุก aspect ของความเป็นไทย แล้วฝากทุกคนติดตาม เรียกว่าเดินทางไปพร้อมกับ GG Facebook Live นะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็เพจเนาะ
ด้วย
ได้เลยฝากด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
โคตรชอบเลยอ่ะ